หลังจากเอ็มบัปเป้ฝึกฝนกับทีมบงดีเป็นระยะเวลา เก้า ปีค่ะ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม เอ็มบัปเป้ได้รับการดึงเข้าสู่แคมป์เยาวชนของทีมโมนาโกค่ะและในช่วงเวลาปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก ขยับขึ้นมาเป็นทีมสำรองของชุดใหญ่ค่ะ การสร้างปรากฏการณ์ด้วยสองเท้าของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปแอสเช ก็ต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทัพค่ะ ที่ในท้ายที่สุดนั้นเขาได้ตัดสินใจอำลาออกจากสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ จะมีนักเตะสักกี่คนบนโลกใบนี้คะเมื่อเพียงลั่นวาจาว่าจะย้ายออกจากทีม กลายเป็นข่าวใหญ่โตสะเทือนเลือนลั่นไปทั่วโลก และที่สำคัญเป็นเรื่องราวลุกลามจนไปถึงนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำของประเทศที่จะต้องมีบทบาทออกมาช่วยเกลี้ยกล่อม เพราะว่าการที่เขาคนนั้นจากไป นั่นหมายความว่าเขาน่าจะต้องนำเงินจำนวนมหาศาลออกจากประเทศไปด้วย เมื่อพูดถึงตรงนี้ค่ะ มีสักกี่คนคะที่เป็นนักเตะที่สร้างชื่อเสียงในประเทศนั้นๆ และมีแนวโน้มว่าจะตัดสินใจออกไปค้าแข้งในแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินแม่ ใช่ค่ะ คนคนนี้นะคะที่นานกำลังจะพูดถึงใน Main Stand Timeline เขาคือคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปีของสโมสรเปแอสเช ที่ในท้ายที่สุดนั้นเขาได้ตัดสินใจอำลาออกจากสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ นานก็รับหน้าที่แทนปาล์มกุลยากระจ่างกุล ในการมาเล่าเรื่องราวของเขาคนนี้คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาได้เริ่มต้นในเส้นทางลูกหนัง ไปจนถึงช่วงเวลาที่สุดพีคและเรื่องราวก่อนที่เขากำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ในเส้นทางชีวิตของโลกลูกหนังนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากคีลิยัน เอ็มบัปเป้นะคะ ในฤดูกาลหน้ายังมีผู้คนอีกมากมายในวงการฟุตบอลค่ะ ที่ตัดสินใจที่จะก้าวสู่เส้นทางเส้นใหม่ของพวกเขา อย่างหนึ่งในนั้นค่ะ คือบอสแห่งทีมหงแดงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากมายกับทีม นั่นก็คือ JurgenKlopp นั่นเองค่ะ และศึกสุดท้ายของ JurgenKlopp กุนซือ The Number One ที่อยากให้เหล่าสาวกหงแดงมาร่วมเชียร์กันให้สุดใจ และร่วมกันอำลาแมตช์สุดท้ายให้กับบอสผู้เป็นที่รักของเรา ในแมตช์สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนแฟนๆ หงแดงมาร่วมงาน Main Stand Party Last Dance for the Number One วันสุดท้ายรวมพลัง by Boss พวกเราก็อยากชวนแฟนๆ หงแดงมารวมตัวกันนะคะ เพื่อมาเก็บหนึ่งในโมเมนต์สุดท้ายกับเหล่าสาวกหงแดงตัวจริง ขอเชิญทุกคนให้มาร่วมเชียร์และมาร่วมอำลาบอสไปกับพวกเราวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ เจอกันที่เดิมค่ะ ที่คาราบาวตะวันแดงเฟสติวัลพระรามสามนะคะ มาร่วมเชียร์บอลเชียร์บาว เชียร์บอลได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาว ยกระดับความสนุกไปกับเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมร่วมสนุกรับของรางวัลมากมายเช่นเคย จากซูเปอร์สปอร์ตและเรืองวา ใครอยากมาร่วมเชียร์ไปกับพวกเราอย่ารอช้านะคะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ และจากเรื่องราวเส้นทางชีวิตบนโลกลูกหนังของชายคนนี้นะคะ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส ว่าจุดเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรนั้น และเหตุใดเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของประเทศ และเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของโลกลูกหนังในทุกวันนี้ได้อย่างรวดเร็ว ไปติดตามพร้อมๆกันใน Main Stand Timeline คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไทม์ไลน์ของชายคนนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะเด็กชายคนนี้เกิดในชุมชนแออัด แต่ร่างกายของเขาก็อัดแน่นไปด้วย ดี เอ็น เอ ของความเป็นนักกีฬาจากผู้เป็นพ่อที่เป็นโค้ชฟุตบอลนะคะ และคุณแม่ของเขาก็เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลค่ะ และเมื่อปี สองพันสี่ ตอนที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้อายุได้ หก ขวบ เขาก็เดินตามหลังผู้เป็นพ่อ เข้าไปเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของทีมบงดี ที่พ่อของเขาทำงานอยู่นะคะ ตอนนั้นโค้ชทีมเยาวชนของบงดีพูดได้เต็มปากแบบไม่อวยยศจนเกินไปเลยค่ะ ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยคือคนที่จะเขย่าวงการฟุตบอลเยาวชนในตอนนั้น เพราะมีทุกอย่างครบเครื่องกว่าเด็กคนอื่นๆ ทางทักษะการเลี้ยงบอลและความเร็วหลังจากเอ็มบัปเป้ฝึกฝนกับทีมบงดีเป็นระยะเวลา เก้า ปีค่ะคุณผู้ชมคะ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม เอ็มบัปเป้ได้รับการดึงเข้าสู่แคมป์เยาวชนของทีมโมนาโกค่ะ อดีตแชมป์ลีกเอิง แปด สมัย แต่ถ้านับในช่วงเวลานับเฉพาะแค่ก่อนที่เอ็มบัปเป้จะย้ายไปอยู่นะคะ โมนาโกเนี่ยเป็นแชมป์ลีกเอิง เจ็ด สมัยค่ะสัญญาของเอ็มบัปเป้คือ สาม ปีนะคะ ก็ว่ากันว่าตอนนั้นเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของลาลีกาสเปนเนี่ยก็พยายามแย่งตัวเอ็มบัปเป้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นโมนาโกค่ะ ที่ชนะใจเด็กหนุ่มดาวรุ่งคนนี้ค่ะและในช่วงเวลาปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก นะคะ คือช่วงเวลาฝีเท้าของเอ็มบัปเป้ที่จัดจ้านแบบสุดๆ จนทำให้เลโอนาร์โด ชาดิมเรียกให้เขาขยับขึ้นมาเป็นทีมสำรองของชุดใหญ่ค่ะในเวลาต่อมานะคะ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า เอ็มบัปเป้ก็เดบิวต์กับโมนาโกชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ ในเกมที่โมนาโกเปิดบ้านเสมอกับทีมกองไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ เอ็มบัปเป้ได้รับการเปลี่ยนลงไปเล่นแทนฟาบิโอ โคเอนเทราในนาทีที่ แปดสิบแปด พร้อมกับทำสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของโมนาโกด้วยวัย สิบหก ปีกับ สามร้อยสี่สิบเจ็ด วัน ทำลายสถิติก่อนหน้าของเทอรี่ อองรี ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสที่เคยทำไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ รู้หรือไม่ว่าณเวลานั้น เอ็มบัปเป้ยังไม่ได้สัญญาอาชีพนะคะ แต่จะบอกเลยว่ากระดาษสัญญาแผ่นนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันสิบหก เอ็มบัปเป้ได้ยิงประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสร ซึ่งเป็นประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในลีกที่ชนะทรัวไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะตอนนั้นเขามีอายุ สิบเจ็ด ปีกับ หกสิบสอง วันค่ะ เขาก็ได้กลายเป็นผู้ทำประตูทีมชุดใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรโมนาโกทันที เพียงแค่ประตูเดียวเขาก็เกี่ยวสัญญานักเตะอาชีพมาครองจนได้ค่ะ แล้ว หก มีนาคมปีเดียวกันนะคะ โมนาโกก็ยื่นสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับเอ็มบัปเป้ สัญญาฉบับนั้นมีระยะเวลา สาม ปีค่ะ ในวันนั้นนะคะ วาดิม วาซิลีเยฟ รองประธานสโมสรโมนาโกถึงกับเอ่ยปากออกมาเลยว่า ก็นับตั้งแต่เห็นเอ็มบัปเป้ในรั้วเยาวชน เขาก็รู้ทันทีเลยว่าเด็กคนนี้นี่แหละ จะกลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลและสัญญาอาชีพที่เขาได้รับจากโมนาโกในวันที่ หก มีนาคมปี สองพันสิบหก นั่นแหละค่ะ คือแม่แรงที่ช่วยผลักดันให้เอ็มบัปเป้ขึ้นมาเขย่าวงการฟุตบอลฝรั่งเศสในเวลาต่อมา เพราะฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เอ็มบัปเป้ได้กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมโมนาโกในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดจากการลงสนาม สี่สิบหก นัด ทำไป ยี่สิบแปด ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ไม่เพียงแค่เป็นเด็กหนุ่มหน้าละอ่อนที่ผนึกกำลังกันกับรุ่นเดอะอย่างราดาเมลฟานกาล เบดาโนซิลวา หรือฟาบินโยในการคว้าแชมป์ลีกหลังห่างหายไปตั้งแต่ปี สองพัน หรือในรอบ สิบเจ็ด ปีเพียงเท่านั้นนะคะ เอ็มบัปเป้ยังแจ้งเกิดด้วยผลงานส่วนตัวอีกมากมาย ทั้งในฤดูกาลที่คว้าแชมป์ลีก ทำประตูไปคนเดียว ทำในลีกเนี่ย สิบห้า ประตูไม่พอ ยังทำแฮตทริกแรกในเกมเปิดบ้านถล่มแรนส์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ในศึกคูปเดลาลีกรอบ สิบหก ทีมทำแฮตทริกในลีกเอิงในเกมที่โมนาโกเปิดบ้านชนะเมตไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ด้วยอายุ สิบแปด ปีกับอีก สอง เดือน กลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ทำแฮตทริกในลีกได้ ยังมีอีกค่ะ ยิงประตูแรกในบอลทั่วยุโรป ด้วยการยิงใส่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่โมนาโกแพ้ไป สาม ประตูต่อ ห้า ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย กลายเป็นนักเตะฝรั่งเศสอายุน้อยที่สุดอันดับ สอง ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ ที่ยิงประตูได้ต่อจากคาริมเบนเซม่าค่ะ การสร้างปรากฏการณ์ด้วยสองเท้าของคลียันเอ็มบัปเป้ ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปี ทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปแอสเชก็ต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทัพค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เรื่องราวชีวิตของคลียันเอ็มบัปเป้ก็เข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด เปแอสเชประกาศคว้าตัวเอ็มบัปเป้ร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี ก่อนจะซื้อขาดในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร เท่ากับว่าเอ็มบัปเป้ใช้เวลาราวๆ สี่ ปีเท่านั้นนะคะ ในการพัฒนาตัวเองจนกลายมาเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี ที่มีค่าตัวสูงเป็นประวัติศาสตร์ถึงเกือบ สองร้อย ล้านยูโรค่ะคุณผู้ชม แน่นอนค่ะ วันนั้นทุกสปอตไลท์จับจ้องไปที่เขาเด็กหนุ่มที่ชื่อคีลิยัน เอ็มบัปเป้ จะว่าแบบที่ถูกต้องมากที่สุดก็คือ มันจับต้องไปที่เอ็มบัปเป้นับตั้งแต่ที่เขาขึ้นมาเฉิดฉายกับทีมโมนาโกชุดใหญ่แล้วด้วยซ้ำในช่วงเวลานั้นมีคนวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะคะ แม้ว่าเอ็มบัปเป้จะทำสถิติได้มากมาย ก็วิจารณ์กันว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นนักเตะที่ได้รับคำชื่นชมที่มากเกินไปหรือเปล่า ถ้าศัพท์ยุคปัจจุบันก็บอกว่าโอ้เป็นนักเตะที่ overrate ไปไหมเนี่ย แต่คำถามเหล่านั้นก็สงบลงทันทีค่ะคุณผู้ชม เมื่อเขาลงเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปแอสเชนัดแรกในเกมลีกเอิงนะคะ ที่เจอกับเม็ดเมื่อวันที่ แปด กันยายนปี สองพันสิบเจ็ดเขาทำไปหนึ่งประตู ซึ่งเป็นประตูที่พาเปแอสเชนำเม็ดสองประตูต่อหนึ่งก่อนจบลงด้วยผลชนะ ห้า ประตูต่อหนึ่งค่ะ วันนั้นนอกจากหนึ่งประตูที่เอ็มบัปเป้ทำได้ การเล่นร่วมกับพี่ๆในทีม ทั้งกับเอดิสันคาวานี่ในเกมรุก มันดูงดงามและน่าตื่นเต้นไปหมด แต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ กับปารีสแซงต์แชร์กแมง เพราะหลังจากเสร็จสิ้นฤดูกาลยืมตัว เมื่อเขากลายมาเป็นนักเตะของเปเชแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็มบัปเป้ก็เดินหน้าสร้างปรากฏการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมคะ สร้างปรากฏการณ์อีกนับไม่ถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูไม่ต่ำกว่า สามสิบ ประตูในลีกทุกฤดูกาลติดต่อกันเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรที่จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ประตู มากกว่าสตาร์รุ่นพี่ทั้งเอดิสันคาวานี่ที่เคยทำไว้อยู่ที่ สองร้อย ประตู สลาตันอิบราฮิโมวิชก็เคยทำไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตูนะคะ หรือแม้แต่เนย์มาร์เจ้าของแข้งค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรก็เคยทำไว้เพียง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูค่ะนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ที่ในปี สองพันสิบแปด เอ็มบัปเป้จะได้รับการเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยฟุตบอลโลกที่รัสเซีย และกลายเป็นนักเตะอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเพียงคนเดียวในทัพตราไก่ชุดนั้น เมื่อเจาะไปถึงเรื่องราวของเขาในปี สองพันสิบแปด นะคะ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบแปด เอ็มบัปเป้มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศส ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปีเดียวกัน ยิงประตูให้กับทีมชาติชุดใหญ่ พาเลเบลอร์สคว้าชัยเหนือเปรู หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ พร้อมกับคว้าสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติฝรั่งเศสที่ทำประตูได้ สามสิบ มิถุนายน ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมที่ฝรั่งเศสเอาชนะอาร์เจนตินา สี่ ประตูต่อสาม ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจากการทำไป สอง ประตู สิบห้า กรกฎาคม เป็นคนซัดประตูตอกฝาโลงสุดสวยจาก ยี่สิบห้า หลา ให้ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะโครเอเชียไป สี่ ประตูต่อ สอง คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปครองได้สำเร็จค่ะ การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่สองของทีมชาติฝรั่งเศสนั้น เป็นแชมป์โลกสมัยแรกของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ในวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเอ็มบัปเป้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเล่นคุ้มค่าตัว เล่นคุ้มค่าเหนื่อย และเงินค่าจ้างทุกบาท ถ้าแปลงเป็นไทยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเล่นที่นั่นก็คือเป็นสกุลเงินยูโร ทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ และก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยค่ะ เมื่อในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงเวลาที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ นักเตะมูลค่าแพงที่สุดในฝรั่งเศส เหลือสัญญาอีกเพียง สิบแปด เดือนกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปแอสเชต้นสังกัดของเขาณเวลานั้น และก็มีการประโคมข่าวจากสื่อทุกสำนักเลยค่ะ ว่าหลังจากที่สัญญาของเอ็มบัปเป้หมดลงเขาจะขยับไปข้างหน้า เขาจะก้าวไปอีกก้าวด้วยการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด สโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปน ทีมอันดับหนึ่งของโลกณเวลานั้นแบบไร้ค่าตัว เจ็ด ปีของเขากับเปแอสเช ถ้าจะให้ร่ายสถิติส่วนตัวนะคะ ทั้งการทำประตูสูงสุด การมีส่วนร่วมกับประตูมากสุด หรือถ้วยรางวัลที่ทำได้นับตั้งแต่มาอยู่กับเปแอสเชในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก็คงจะร่ายไม่หมดค่ะ เพราะเขากวาดมาแล้วเกือบทุกรางวัลและทุกถ้วย ยกเว้นถ้วยเดียวที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ก็พยายามแล้วพยายามเล่า จนต้องร้องเพลงอีกไกลแค่ไหนคือใกล้แต่ก็ยังไปไม่ถึงมันนะคะ แล้วถ้วยนี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ค่ะ นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยค่ะ นักเตะของสโมสรนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะ พยายามแล้วแต่ก็ยังไปไม่ถึง นั่นก็คือถ้วยแชมป์ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก หรือ UCL นั่นคือผลงานกับสโมสรนะคะถ้วยเดียวที่ยังทำไม่ได้ แต่ถ้าสำหรับรางวัลส่วนตัวยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือรางวัลใหญ่ รางวัลที่นักเตะหลายๆคนใฝ่ฝัน นั่นก็คือรางวัลบัลลงดอร์ รางวัลส่วนตัวที่เขายังไม่ได้ครอบครองค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุที่เขามีข่าวพัวพันกับสโมสรเรอัลมาดริดทีมในฝันของเขามาโดยตลอดนะคะ แม้ในวันนี้ที่เอ็มบัปเป้ประกาศอำลาเปแอสเช เราก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าในท้ายที่สุดเขาจะลงเอยกับเรอัลมาดริดสโมสรในฝันของเขาหรือไม่ เพราะถ้อยคำอำลาก็ยังไม่มีประโยคไหนที่บ่งบอกว่าเขาจะไปอยู่ที่สโมสรใดแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำว่าเขาเป็นนักเตะที่ยังคงมูลค่าและคุ้มค่าก็คือรางวัลสุดท้ายในลีกเอิงค่ะ คิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลเป็นสมัยที่ห้าติดต่อกัน หลังยิงไป สี่สิบสี่ ประตูจากทุกรายการ และเป็น ยี่สิบเจ็ด ประตูในลีกที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จ ใช่ค่ะ ประโยคเหล่านี้คือพาดหัวข่าวใหญ่ของวันนี้ มันสะท้อนว่าเขายังยอดเยี่ยมจนถึงนาทีสุดท้าย ส่วนพาดหัวข่าวต่อไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวชีวิตบนโลกลูกหนังของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ เรายังไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะ ว่าจะหยอดชื่อของสโมสรไหน ลงไปในพาดหัวข่าวที่จะปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ รวมถึงสื่อในทุกๆแพลตฟอร์ม แต่แน่นอนว่าก็ต้องเป็นชื่อของเขากับการเปิดตัวกับสโมสรใดสโมสรหนึ่ง ที่เราก็ยังต้องมารอลุ้นกัน นอกเหนือจากคีลิยัน เอ็มบัปเป้นะคะ ฤดูกาลหน้ายังมีบุคคลในวงการฟุตบอลอีกมากมาย ที่ตัดสินใจอำลาจากสโมสรเดิมของตัวเอง อำลาจากบทบาทเดิมของตัวเอง หนึ่งในนั้นคือหนึ่งในตำนานของวงการกุนซือฟุตบอลอย่าง JurgenKlopp ค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมกันอำลาแมตช์สุดท้ายให้กับบอสผู้เป็นที่รักของเรา แมตช์สุดท้ายนี้ก็ขอชวนแฟนๆหงแดงมาร่วมงาน Main Stand Party Last Dance for the Number One วันสุดท้ายรวมพลัง by Boss พวกเราอยากชวนแฟนๆหงแดงมารวมตัวกันเพื่อมาเก็บหนึ่งในโมเมนต์สุดท้ายกับเหล่าสาวกหงแดงตัวจริง ขอเชิญทุกท่านที่มาร่วมเชียร์และร่วมอำลาบอส JurgenKlopp ไปกับพวกเราในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้เจอกันที่เดิมที่คาราบาวตะวันแดงเฟสติวัลพระรามสามมาร่วมเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์บอลได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาว ยกระดับความสนุกไปกับเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมร่วมสนุกรับของรางวัลมากมายเช่นเคยจากซูเปอร์สปอร์ตและเรืองวา ใครอยากมาร่วมเชียร์ไปกับพวกเราอย่ารอช้าค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย บัตรราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับเรื่องราว Main Stand Timeline ตอนนี้ เรื่องราวชีวิตของผู้ชายที่ชื่อคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบห้า ปี กับสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกยังคงรอลุ้นและจับตาดูอยู่ว่าสโมสรต่อไปของเขาจะเป็นที่ไหน ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจพวกเราชาว Main Stand ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ